หนึ่งของโลกที่สดใสสวยงามและบางที่เราว่าคืนคมไรซึ่งเพียงสิ่งใดที่ติดตัวมาดังคนทุกคนมีเพียงถน,นนที่ถูกเตรียมไว้ให้เราพบกับสิ่งนานาเราต่างเกินมาเพื่อมีเวลาที่ไม่สม บางคนเกิดมาก็มีต้นทุนที่วางอยู่รายรอบ,บางคนเกิดมาบนความไม่พร้อมแต่เราทั้งหลายต่างก็ต้องยอมต้องยอมรับว่าที่เรามีไม่ได้ต่างอะไรกับใครสักคนคือจินใจของเราที่ใช้เก็บเกี่ยวความสำคัญ เก็บบันทึกความงดงามในช่วงที่อยู่บนเส้นทางรักษามันให้ดีอย่ากเก็บมาคิดจนใจบอบช้ำปรารถนาถึงการที่เราเกิดมาอย่างเพิ่งพอใจมีแค่ไหนไปแค่นั้นยังคอยระวัง อย่าพาตัวเองรับฟังอะไรก็ตามที่บันทอนใช้ดวงใจคัดกรองว่าอะไรดีไม่ดีก็พอเพียงแค่นี้เราจะสุงใจถ้าเราปล่อยวางบางอย่างให้เป็นโดยอาไปคิด ไอนข้างทางถนนที่มันแสนไกลย่อมมีดอกไม้สีสันมากมายทั้งสวยและเหีย่ยวเฉาโลกใบนี้ที่มันกว้างไกลทุกอย่างผ่านมาเพื่อเป็นเรื่องราว คนผ่านมาเพื่อเคียงข้างเราบางคนเข้ามาเพื่อให้เรียนรู้แต่สุดท้ายทุกคนจากเราแสนไกลเหลือไว้แค่ความหลังความสุ่ล้นนาพันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งที่ได้เคยเกิดมีที่ได้เคยทำให้นึกถึงที่ได้เคย คำนเราควรจึงเก็บไว้ในใจ อย่างนี้หรืออาจจะเป็นสถานที่นี้จะทำให้เรามีความสุขล้นถ้าเรามาแต่ตัวก็ควรจะเดินให้สนทนน,นไม่มีใครซักคนที่จะพบเจอแต่สิ่งสวยงามแต่หากถน,นนเส้นใดที่ลองเดินไป ใจมันเจ็บช้ำก็ควรเปลี่ยนเส้นทางในตอนที่เรายังพอมีแรงอย่าผูกมันตัวเองไว้กำอะไรที่มันทิ่มแทงเพราะเมื่อที่เราสิ้นแรงเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ต่อให้ใครเกินมาบนสิ่งใดกัน แต่เมื่อพอถึงวันทุกคนล้วนแล้วแต่ทรงขึ้นไม่มีใครเอาไปติดตัวคนทั้งหลายต่างก็ต้องลืมแม้แต่ความฝันที่มีมากมายก็จะถูกกลืนกับคืนสู่ดินจงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไว้คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็มช้ำและภูมิใจกับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแค่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหมขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแกเชรา ที่มองขอฟ้าเมื่อสุริยกํากำลังจะตรงพื้นแล้วไม่มีสิ่งใดติดอยู่ในใจที่เคย